สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz กับเกมโปเกมอนภาค Sword and Shield นะครับ ใน ดี แอล ซี The Crown Tundra นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ Freezington นะครับผม คือพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าเนื้อเรื่องนะครับ มา เราไปกันเลย ที่นี่ก็คือ Freezington นะครับผม ที่เขต Crown Tundra อ้าว สวัสดี สวัสดี ใครมาแล้วเนี่ย มีผู้มาเยือนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นักท่องเที่ยว ฉันเป็น mayor ของที่เมืองแห่งนี้ ฟรีซิงตัน อ่า มันแปลกใจมากเลยนะที่มีผู้เยี่ยมเยือนมาที่เมืองแห่งนี้เรื่อยๆเลยน่ะ หรือว่าบางทีเนี่ย เธอมาเรียนรู้เกี่ยวกับตำนานของ The King of Bountiful Harvest อย่างนั้นเหรอ ราชาแห่งการเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่ะ ราชาแห่งการเก็บเกี่ยวแล้วกัน อ่า ไม่เห็นรู้จักเลย อ่า ใช่ก็ได้ อ่ะ ช่างมันเถอะ อ่ะ ไม่น่าถามเลย คือว่านะมันมีโอกาสน้อยมากที่ อ่า จะมาที่นี่เพราะว่าแบบสนใจเมืองแห่งนี้น่ะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ ผู้คนเนี่ยมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะมาสำรวจเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่กลายเป็นเขาเรียกว่าตำนานเทพนิยายน่ะ อ่า แต่ว่าไหนๆเธอก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะขอมอบ อ่า ของพิเศษของเมืองนี้ให้ละกัน ได้เป็น Freezington's Fame Boat Neck Sweatshirt นะครับ มันคือเสื้อหรือเปล่า หรือว่าอะไร มันเป็นเสื้อที่ประดับประดาไปด้วยอะไรก็ตามที่เหมือนกับราชาการเก็บเกี่ยว แต่ว่านะมันขายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างที่เราคาดหวังนะ่ะ พวกเราก็เลยมีเหลืออยู่พอสมควร รูปลักษณ์เนี่ยมันตรงกับรูปลักษณ์ของราชาเลย โอเค มาถึงรูปร่างของเสื้อเหรอ ถ้าเกิดว่าเธออยากจะรู้ว่าราชาเนี่ยหน้าตาประมาณไหนเนี่ย ก็ให้ไปดูตรงรูปปั้นตรงใจกลางของหมู่บ้านก็คืออันนี้นะครับผม เอาล่ะ ตอนที่เธออยู่ที่นี่นะ ที่ Crown Tundra เนี่ย ก็ใช้โปเกมอนที่เป็น lead โปเกมอนของเธอเนี่ยออกจากบอลแล้วก็พามาเดินเล่นตามสบายเลยนะ อ่า ได้แล้วนะครับ ก็คือที่นี่ก็มีแบบว่าโปเกมอนเดินตามหลังเหมือนกัน แต่ว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้นะครับ โอ้ย โอ้ย พิโอนี่ ทางนี้ทางนี้ เอาล่ะ นั่นคือบ้านพิโอนี่ที่พัก ง้อ มาแล้วว่ะ งั้นผมเปลี่ยนนิดนึง เราจะเอาจิวทาริสมานะครับ มา เฮ้ย โอ้นอน น่ารัก เฮ้ย ลงพื้นด้วยอ่ะ <laughs> ผมชอบแบบตอนที่ไม่กางปีกอ่ะ เออ แบบที่แบบ เนี่ย เหมือนปุย ปุยปีก ปุยฝ้าย ปุยเมฆเนี่ย มันแบบ รวมกันเป็นกลมๆอ่ะ คล้ายๆสไปร์ของยุคแรกๆอ่ะ เออ ผมชอบแบบนั้น พอกางปีกแล้วแบบ ก็นะ มา เอาล่ะว่าไงพิโอนี่ มีอะไรจะบอกเราอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะเธอมาแล้วสินะ อ่า เป็นที่พักนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญไปกว่านั้นนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเบสแคมป์ของพวกเรา โอเค เอาล่ะมาเล่าเกี่ยวกับ Peony Exploration ดีกว่าว่ากำลังตามหาอะไรอยู่ อ่า ที่นี่เนี่ยมีอะไรแปลกๆ แล้วก็ตำนานลึกลับอยู่นะ อย่างเช่น มีโปเกมอนที่หัวขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในนาม ราชาแห่งการเก็บเกี่ยว แล้วก็ยังไม่พูดถึง ต้นไม้ใหญ่สีแดงที่มีโปเกมอนในตำนานที่บินได้มารวมตัวกัน แล้วก็มากไปกว่านั้น ก็ยังมี ยักษ์ที่หน้าเป็นจุดตัวขนาดใหญ่ที่หลับไหลอยู่ในซากปรักหักพังหรืออะไรสักอย่าง โอ้โห นี่ก็คือตำนานที่มีสามเรื่องใช่ไหม ซึ่ง อ่า พอจะนึกออกกันแล้วนะครับผมว่าหมายถึงโปเกมอน อะไรนะครับผม โปเกมอนในตำนาน ตอนนี้เราก็เป็น Exploration Team แล้วนะครับ <laughs> คือว่านะ ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันควรจะทำสิ่งนี้ด้วยกันกับลูกสาวของฉัน ลูกเนียน่ะ อ่า แต่ว่าใครจะไปรู้ เขาว่ากันว่าการพบกันแบบ อ่า Lucky Chancy นะครับ ก็อาจจะนำไปสู่ความเป็นเพื่อน อันมีความสุขแบบ Blissful ก็ได้นะ เอาล่ะ อ่ะ Expedition Chief BoyHachiiz ฮะ เอ่อ หัวหน้า ใคร ใครฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่สิ ตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าแล้ว อ่ะ อะไรวะ นี่ดูนะ เอ่อ ลองคิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าพวกเราสองคนเนี่ยออกไปแบบสำรวจด้วยกัน ลูกสาวสุดที่รักของฉันเนี่ย ก็ถ้าเกิด เอ่อ ตามมาสมทบเนี่ย แล้วมาพบว่าที่นี่มันว่างเปล่าเนี่ย เอ่อ ลองคิดดูสิ ลูกสาวสุดที่รักของฉันน่ะ ก็จะต้องนั่งอยู่ที่ห้องนี้อย่างเปล่าเปลี่ยว แล้วก็รอคอยป๊าป๊ากลับมาน่ะ ไม่เด็ดขาด ไม่ พ่อเนี่ยจะไม่ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเป็น Hold down the fort chief เองนะ เอ่อ โอเค คือสรุปว่าเองจะอู้งานแล้ว แล้วเราไปคนเดียว ได้ Expedition Uniform มาด้วยนะครับ เฮ้ย ชุด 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 เออ นี่ไง ชุดสำรวจนะครับ ไม่ได้หมวกอ่ะ หรือว่าไอ้นี้มันใส่ไม่ได้ปะ ต้องไปเปลี่ยนทรงผมนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อ นี่ไง ห้องนี้มันเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยใช่ไหม นอกจากจะรักษาโปเกมอนแล้วนะครับ อ่า ก็เหมือนเป็นบ้าน center ว่างั้น แล้วก็เปลี่ยนเสื้อได้อะไรได้ ได้รับ Legendary Clue หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นเบาะแสตำนานหมายเลขหนึ่ง อ่า เป็นเบาะแสเกี่ยวกับราชาแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับ เขียนโดย พีโอนี่ แล้วก็มีรูปภาพเก่าๆ อ่า ติดไว้ด้วยนะครับผม อ๋อ นี่ไงเป็นรูป มันไม่เหมือนกันนะ ไอ้ส่วนหัว อ่า มีเรื่องเล่าขานตำนานในฟรีซิงตันเกี่ยวกับโปเกมอนในตำนานที่รู้จักกันในนามราชาแห่งการเก็บเกี่ยว ในตำนานนี้เนี่ย ราชาเนี่ยเขาว่ากันว่า อ่า ได้สวมมงกุฎขนาดใหญ่ไว้บนหัว แต่ว่าไอ้รูปปั้นไม้ที่อยู่ตรงใจกลางของหมู่บ้านเนี่ยไม่มีร่องรอยของมงกุฎนะครับผม ก็คือไม่มีอะไรก็ตามที่อยู่บนหัวนะครับ ในตำเบาะแสตำนานหมายเลขสองนะครับ โอเคมา อันนี้เป็นเบาะแสเกี่ยวกับตำนานแห่งยักษ์นะครับผม เขียนโดยพิโอนี่ แล้วก็มีรูปภาพแบบเอกลักษณ์ อ๋อ เป็นคราวนี้เป็นรูปรูปวาดเองนะครับผม ไกลออกไปใน Giant's Bed นะครับผม โอเค มียักษ์แห่งหินหลับไหลอยู่ แล้วก็หน้าตรง temple วัด temple โบราณสถาน อ่า มีคำแปลกๆเขียนไว้ว่าอะไรก็ตาม อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นคำขาดหายไปนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยปิดอยู่นะครับ มันมีสี่หน้านะ โอเค อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผม เป็นคราวนี้เป็นยักษ์แห่งน้ำแข็งนะครับ แล้วก็มีคำหน้าประตูประตูปิดนะครับ อันนี้ก็ยักษ์เหล็กนะครับผม มีคำหน้าประตูประตูปิดนะครับผม แล้วก็อันนี้อ่ามียักษ์สองตัวนะครับผม แล้วก็เช่นเดิมมีคำอยู่หน้าประตูประตูปิดเช่นเดียวกัน เบาะแสตำนานหมายเลขสามนะครับ อันนี้ก็แน่นอน อ่า เบาะแสเกี่ยวกับตำนานโปเกมอนนกนะครับผม เขียนโดยพิโอนี่ แล้วก็มีรูปภาพ อ่า เป็นเอกลักษณ์วาดเองนะครับผม <laughs> อันนี้พิโอนี่วาดอ่ะ หรือใครวาดวะ The Bird Pokemon of Legend นะครับผม อ่า เมื่อยามที่ดวงอาทิตย์เนี่ยส่องถึง ขึ้นถึงจุดสูงสุด มันจะส่องลงมายังต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ ใบไม้ของมันเนี่ยเหมือนจะเผาไม่ได้นะครับ มันก็คือที่ที่ ปีกแห่งตำนานเนี่ยจะมารวมตัวกัน โอ้โห ก่อนอื่นเลยเนี่ยไปหาเบาะแสเกี่ยวกับ The King of Bountiful กันดีกว่าไหม ดูเหมือนว่าราชาเนี่ยจะเชื่อมสัมพันธ์กับ Royal Steed นะครับ ก็คือไอสิ่งที่ราชามันขี่อยู่ เปรียบเสมือนม้านะครับ หรือว่าอะไรแบบนั้น ชื่อของ Expedition นะครับผม The Sacred Bond of Sovereign and Steed นะครับ โอเค อ่า อะไรอะ สายสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างราชาแล้วก็ เจ้าม้า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือมีแต่โน้ตอะแต่ว่าก็แบบอ่ะก็พอแบบเกริ่นนำให้เราแล้วนะครับผม อยากจะเปลี่ยนกลับไหมก็เดี๋ยวใส่ชุดนี้แล้วกันนะ คือผมคิดว่าน่าจะมีหมวกนะเพราะว่าในตัวอย่างมันมีมันมีหมวกอะแต่ ทรงผมนี้เนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้ชัวร์เลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนคราวหน้าแล้วกันนะครับผมยังไม่จบอีกอ่ะ อุ้ยได้ Master Ball มาเว้ยโอ้ เฮ้ยนี่คือรวมๆแล้วแจกมากกว่าสองลูกปะเนี่ยเอ้ยแจกมากกว่าหนึ่งลูกว่ะใช่ปะ ตอน ดี แอล ซี หนึ่งได้ปะไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ ก็คือแจกเนื้อเรื่องหลัก ลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ เออ adventure อะไรเองไม่มากับเราอ่ะ มัวแต่คุยใหญ่โตอยู่ได้ปะโถ มา ถึงเวลาผจญภัยแล้วนะครับ <laughs> ก็คือเดี๋ยวไปตรง ไปหาเบาะแสของราชาการเก็บเกี่ยวก่อนนะครับ อ่าเมื่อกี้ต้นต้นไม้แดงใช่ไหมอันนี้เป็นอ่าซากโบราณสถานนะครับแล้วก็ อันนี้คงจะเป็นจุดที่เราน่าจะต้องไปก่อนนะถ้าเกิดว่าจะไปสำรวจเบาะแสของราชาการเก็บเกี่ยวนะครับผม ของราชาแล้วกัน นี่ไงหัวหัวที่เป็นมงกุฎหายไปอ่ะอุ้ยน้อง น้อง อ่าเป็นรูปปั้นของโปเกมอนนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างจะหายไปนะครับผมโอเค เอาล่ะถึงเวลาแล้วนะครับผม ก็คือเดี๋ยวลงใต้ไปใช่ไหมเดี๋ยวดูแมปแป๊บหนึ่ง นี่ไงเราลงมาแล้วก็เลี้ยวปื๊ดแล้วก็ขึ้น ชัวร์เลยก็คือเราต้องมาตรงเนี้ย แล้วก็ด้านล่างจะมีอันนี้ ส่วนไอ้ซากโบราณสถาน คือตรงไหนอะ temple อะ อ่าสักที่หนึ่งนะครับผมน่าจะ กระจายตัวนะเพราะว่ามันมีสี่แห่งใช่ไหมโอเค ไป let's go let's go เออว่ารอยเท้านี้คือ อ้าว เมื่อกี้เรามาดูแล้ว อ๋อคราวนี้โซเนียมานะครับ อ้าว นี่แหละก็คือสิ่งที่ฉันตามหาอยู่ ฉันรู้นะว่าทฤษฎีของฉันเนี่ยมัน ไม่ผิดพลาด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนBoyHachiizอย่างนั้นเหรอทำไมทำตาแบบนั้นล่ะ ทำไมเธอถึงมาทำอะไรในที่แบบนี้ล่ะเออมาสำรวจ <laughs> ตอนนี้เราเป็นหัวหน้าทีมสำรวจแล้วนะโซเนีย เออจริงดิในที่แบบนี้เนี่ยนะ อืมแต่ว่าฉันก็เหมือนกันอ่าอยู่ที่ Crown Tundra นี้ พยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มของโปเกมอนน่ะ มีโปเกมอนบางประเภทนะที่ชอบสถานที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนน่ะ ก็คืออยู่ในที่ที่แบบอ่าปลีกตัวอะไรแบบนี้นะครับไม่มีคนเยอะ ที่ Crown Tundra นี้นะก็เป็นสถานที่สำหรับโปเกมอนเหล่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทฤษฎีของฉันถูกต้องแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าน่าจะมีโปเกมอนในตำนานสามตัวนะที่ อยู่ที่ไหนสักแห่งในดินแดนแห่งนี้ ทฤษฎีของฉันเนี่ยไม่น่าจะผิดนะถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับข้อพิสูจน์แล้วเราก็ลองตามหาสิ่งนี้สิเป็นรอยเท้าโอ้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเหรอ โอเคอันนี้คืออันที่ เรื่องที่สี่นะครับผมตำนานอันที่สี่อันนี้คือจะเป็น อ่าโซเนียจะมีเอี่ยวนะครับ งั้นอันนี้จะเป็นเทพอีกชุดหนึ่งใช่ไหมที่มีสามตัวโอเคพอจะ เข้าใจละ เป็นหลักฐานของ The Iron Will Pokemon นะครับผมนั่นคือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของข้อมูลที่จะต้องตามเก็บนะครับ ทฤษฎีของฉันเนี่ยก็คือ อ่า Legendary Iron Will Pokemon Cavern Pokemon แล้วก็ Grassland Pokemon เนี่ย อ่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นี่ที่ Crown Tundra นะครับ และสิ่งนี้เนี่ยก็คือเป็นหลักฐานโอเคเหมือนอะไรก็ตามที่แบบต้องเก็บให้ครบใช่ไหมคล้ายๆดิกด้าหรือไม่ก็เก็บ ที เอ็ม อะไรแบบนั้น ก็คือต้องเก็บให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็อาจจะสามารถ track ได้นะครับผมโปเกมอนในตำนานสามตัวนะฮะ โอเค อ่าได้ได้มาอีกหนึ่งงานนะครับ <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่า อ่าเขาเรียกว่ารับ requirement นะครับผมสี่เรื่องด้วยกันนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบ intro เข้าสู่อ่าบทตำนาน คือ Dynamic Adventure เนี่ยคือเป็นส่วนแยกไปเลยนะก็คือเป็นส่วนที่เราไปลงฟาร์มของนั่นนู่นนี่นะครับผมแล้วก็โปเกมอนในตำนานที่เราสามารถเจอได้เนี่ยก็คือจะเป็นพวกโปเกมอนในตำนานเก่าๆนะครับผมก็คือไปรวมอยู่ในนั้นหมดเลยใช่ส่วนอ่าเรื่องที่เกี่ยวกับ The Crown Tundra เนี่ยก็คือจะมีสี่เรื่องด้วยกันนะครับก็จะเป็นโปเกมอนในตำนานสี่กลุ่มนะครับผมโอเครวมอันนี้ก็จะเป็นสี่พอดี เอาละมา จับตัวอะไรดีแต่ว่าเดี๋ยวผ่านเขต น้ำแข็งไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปหาจับ ตอนนี้โควต้าเหลืออีกเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าผมจะเก็บ S Burn ไว้ก็ อีกสองตัวนะครับมา ทาบุญเนะ เนี่ยหมดแล้วอ่ะแต่ว่ามันยังมีตรงนู้นอีกนะครับ อันนั้นต้นไม้แดงเสาม่วง เฮ้ยนี่โดรันตัวเมีย แต่เราจับตัวผู้ไปแล้ว Giant's Bed อ๋อเขตตรงกลางนี้เรียกว่า Giant Giant's Bed เตียงยักษ์เตียงยักษ์ คือมันจะมีสี่จุดตรงนี้ถูกไหมแบบสี่จุดตรงเนี้ย อ่ะ ก็คือไปหาเอานะครับ โอเคนี่ไงเจอแล้วอันแรก คือนี่ผมสามารถเจอแล้วก็จับได้เลยปะ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะไอราชาการเก็บเกี่ยวนะครับ โอเคมันโล่งโจ้งจังเลย โปเกมอนอยู่ไหนเนี่ย น่าจะต้องขึ้นอุ้ยนั่นมันปูเทรานี่หว่า เฮ้ยเอาไหม ตัวนี้บินแล้วก็หินน่ะเรามีบินแล้วอ่ะ เรามีบินแล้ว อันนี้เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย Max Revive ไม่รู้อ่ะมันยังมันยังไม่ขึ้นมาตรงเนี้ย หรือว่าผมยังไปไกลไม่พอ ผมว่ามันย้อนไปที่เดิมแน่เลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแหมแมปก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นต้องไปต่อนะครับ มันเจอไหนอะตัวใหม่ไม่เห็นมีเลย เอ้าเจอ จิรุโตะอีกแล้ว แต่เรามีร่างสอง เอ๊ะ อ่าผมอ่าผมทำมาสอง part แล้วใช่ไหมคือช่วงนี้เนี่ยผมเซตอันนี้อยู่นะครับผมเกี่ยวกับไมค์นะครับคือแบบก็ลองไปเรื่อยๆอ่ะผมรู้สึกว่าเอ่อมันเสียงมันขาดขาดนะเพราะว่าผมแบบอาจจะไปตัดเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวดู part อีกหนึ่ง part แล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ ย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเอาออกนะฮะ โอเค อ่าโอรอโต้นะครับ ผมว่าเราขึ้นตรงนี้ได้ยัง ต้องไปอีกอ่ะเดี๋ยว คือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอทางเข้า อุ้ยเจอดาเพาอ่ะ ไม่เห็นเจอตัวใหม่เลย ต้องไปอีกไหม ผมว่าน่าจะตรงนี้น่าจะตันแล้วอ่ะ ก็คือเราขึ้นไปเลยโอเค แต่ผมงงว่าทำไมตัว ไม่เห็นมีตัวใหม่ๆเลย เอามาเจอกับไอ้ซากโบราณ เอา เอ๊ะแมปมันก็ไม่ได้ ใหญ่มั้ง ทำไมหลงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเพื่อน มันต้องมีทางเข้าแหละนี่ไงนี่ไงนี่ไง ต้องเข้าซอกนี้เออไป นี่ไงเราเข้าไป แจนส์ฟู้ดแล้วอุ้ย ทาบุญเนะตอนนี้คือแบบเจอแต่ทาบุญที่ตัวตัวใหม่นะที่แบบโผล่มาตรงแมปอ่ะจะเป็นทาบุญเนะอามารุสนะครับผม จิรุโตะนะฮะ รูจูล่าใช่ไหมพวกเขตน้ำแข็งอ่ะเจอตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าพอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อะไรกัน หรือว่าต้องเข้าพงหญ้าหรือว่ามันหายากหรือว่าต้องเป็นสภาพแบบอื่นใช่ไหมอันนี้คือน้ำแข็งเออหิมะมันตกอ่ะอาจจะเจอตัวเฉพาะ อ่าตัวหิมะเยอะๆเออแต่ว่าอันนี้มันเข้าเขตหิมะมาแล้วนี่ใช่ไหม ไม่ดิเขตหิมะก็หิมะตกตลอดปะ <laughs> มั่วไปเรื่อยนะฮะ อ่ะไคลโอโกนอลนะครับ อันนี้เนนดอร์ที่เคยเล่นไป เอ้ยนี่มันนกนกฟอสซิลโอเคหนึ่งตัวนะครับ เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ยเช็คอีกรอบ นี่มัน Giant's Food เดี๋ยวพอเข้ามาก็จะถึงตรงนี้ ไม่ใช่ชัวร์ไม่ใช่ชัวร์ ผมต้องเข้าซอกนี้ แย่ละแย่ละ ไม่นะหรือว่าเราเลี้ยวเข้านี่ได้วะ อันนี้อะไร Rolling Sea Cave นะครับ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ มันไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 ผมต้องกลับ โอ้ หลงทางก็มาวะ อะจืย ตอนแรกคือแบบ เข้าซอยแล้วแบบ อ้าว ใกล้เกินนะครับ พอเราไปไกลเกินก็ไม่ได้อีก เพราะงั้นซอยนี้แหละ มา ไม่ผิดแน่นอน นี่เจอแล้วทางเข้า ทางเข้าหิมะ Snow Slide Slope เออ วนไปดิ อาบุส เฮ้ย อาบุโซ อาบุโซ อาบูโซธาตุความมืด ใช่ไหม ตัวเจนสาม เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ผมจับดีกว่า แล้วคือได้เมตากรอสมา เมตากรอสนี่คือตัวเก่งเลยอะ แล้วมีร่างสองให้จับเฉย ผมว่าไอตัวดัมบารุอ่ะ เดี๋ยว อ่า มีคนมาแจกมั้ง อ่า แล้วคือมังกร fairy ว่ะ โดนทุบตายแน่เลย เอ๊ะ แต่เราเป็นมังกรไม่ใช่ fairy ใช่ไหม ไม่ใช่ร่าง mega งั้นเดี๋ยวเราปา Quick Ball ก่อน ไป มา ตัวที่ห้าของเรานะครับ หรือว่าตัวใหม่ตัวที่สี่ เมตัง โอ้ลุ้น Meteor Mash อย่าเจ็บ เฮ้ย รับได้อยู่ รับได้อยู่ โห ไม่ได้แล้วอ่ะ ผมต้องสะกิดนิดนึง ใช้ Dragon Pulse แล้วกัน น่าจะไม่ ตายนะ โอเคได้อยู่ อุ้ย ลด Special Defense อ่า ต่อไปเราใช้ เอาชอบบอลเลย มาจงมาเข้าทีมเราซะ โอ้โห จับยากจับเย็นซะด้วย Meteor Mash เอะร่างสองมันชื่ออะไรอ่ะ จำได้แต่ดัมบารุ หรือว่าชื่อเมตัง เมตังเหมือนอันนี้ปะ มีตังกินข้าว ไม่เกี่ยว เมแทง แต่ว่าอ่านดีๆก็เป็นมีตังนะ <laughs> มีตัง มีตัง น้องมีตังมาเร็ว อ๋อ ก็อ่านว่าเมตัง เมตังกุ แต่ว่าจับ จับยากจังวะ อ๋อ ตัวนี้ capture rate มันน้อยโคตรๆป่ะ เหมือนจำได้ในยุค คือในยุคซันมูนเนี่ยมันมีร่างหนึ่งให้จับนี่หว่า อ๋อ งานนี้ถ้าจะนาน มาฟื้นเลือดก่อน แล้วคือมีเวลาจำกัดนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนไอ้นี่ โดนหิมะกัด ต้องจับให้ได้นะครับ มา ถามว่าบอล หนึ่ง เออเออ จะหมดเวลาแล้ว อาจจะเป็นตัวที่เจอยากก็ได้นะ นี่คือโอกาสสุดท้ายของผม แบบถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ย มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว และจะเป็นการเสียเวลาเปล่า มีตังก็ไม่ได้ เออเอ้ย อะ อุ โอ้ย ได้ โอ้ย ลุ้น เฮ้ย สุดท้ายก็มีตังกินข้าวเย็นนี้นะครับ เฮ้ย เกือบอดตายแล้ว มา ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม เจ้ามีตังนะครับ <laughs> ก็มีตังจริงๆอ่ะ มีตังกุ เอาวะ เอาวะ ธาตุเหล็กพลังจิตนะครับผม เวลหกสาม เฮ้ย อัพเลย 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 มา อันนี้มันอัพเวลธรรมดาใช่ไหมร่างสาม ผมจะซัด candy สิบอันแล้วกัน ไป เวลแปดสิบนะครับ จัดมา Agility ไม่เอา Hyper Beam เหรอ ขอดูหน่อย Psychic Scary Face Meteor Mash Iron Defense อ่ะ เพื่อใช้ ไม่รู้ดิ Hyper Beam เอาว่า เอาล่ะ ก็เปลี่ยนร่างนะครับผม เจ้ามีตัง โอ้โห เมตากรอสสุดเท่นะครับ นี่คือตัวที่แบบ อ่า เก่งมากนะครับผม เป็นธาตุเหล็กด้วย เหล็กพลังจิตนะครับ Hammer Arm โอ้โห จัดไป เออ เล่นในเรื่องเนี่ยต้องติดท่าโจมตีนะครับ เอาว่ะ โอเค แล้วก็ฟื้นเลือดให้นะครับ จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน ไปกันต่อเลย เฮ้ย ถ้าเกิดเอาเมตากรอสมา มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย แบบเดินช้าปะ อ่ะ เปลี่ยนตัวนิดนึง หุย เฮ้ย อู้โห มีการแบบลอยแบบหุ่นยนต์ว่ะ โห อย่างเท่ อ่ะ ปกติเมตากรอสมัน มันลอยได้ใช่ไหม ผมไม่ค่อยดูอนิเมะนะครับ โอเค อ่ะ ก็เส้นทางสู่ทางทิศเหนือนะครับผมก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม ก็ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ อ่า เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ นี่สุดเท่นะ สุดเท่